สนับสนุนโดย The Banyan Leaf Resort สวนผึ้งโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ สาม
ตอนนี้แดเนียลก็มาถึงเป้าหมายของการเดินทางในครั้งนี้นะครับ ที่โรงเรียนกลุ่มนักข่าวหญิงสองบ้านปอหวีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีแล้วนะครับ ก่อนที่แดเนียลจะไปมอบสิ่งของให้น้องๆ ทั้งโรงเรียนและผู้อำนวยการเปลว ก็ได้จัดการแสดงเพื่อต้อนรับแดเนียลด้วยนะครับ ชื่อของการแสดงนี้คือชื่ออะไรครับ
เป็นการแสดงลำกะเหลี่ยงทอเสื่อ เป็นการแสดงที่มีความหมายที่เราใช้แสดงในโอกาสที่คล้ายๆวันปีใหม่ของชาวกะเหลี่ยง จะมีเสาหลักเป็นสีทอง หมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ของพวกเราริ้วเชือกเป็นสีธงชาติไทย บ่งบอกให้รู้ว่าพวกเราคือชาวไทย และการแสดงเด็กๆจะต้องมีความสามัคคีรู้รักสามัคคีซึ่งกันและกัน เพราะในการแสดงจะต้องมีการสานเสื่อ ถ้าหากมีนักแสดงคนใดคนหนึ่ง ลำผิดพลาดไปจะไม่สามารถคลายเสื่อออกมาได้ นั่นคือความรู้รักสามัคคีของพวกเราครับ ทางโรงเรียนของเราเรามีลูกๆนักเรียน สามร้อยสี่ คนครับ เด็กส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กตามแนวตะเข็บชายแดน มีบางส่วนที่พ่อแม่อพยพมาจากฝั่งพม่า
ครับ อ๋อคนพม่ามาด้วย
แล้วมาอยู่บนพื้นแผ่นดินไทยของพวกเรา
สวยมาก สุดยอดเลย
ครับผม
สอนผมรำหน่อยได้ไหมครับ
ได้อ่าแดเนียลเลือกสีครับ
เอาเป็นสีขาวก็ได้
อ่าสีขาวนะครับอ่าหยิบสีขาวให้แดเนียล
ครับ โอเค ซึ่ง โอเค
อ่าสองข้างเลยครับโอเค
เอ้า หมายถึงว่าหกเส้น
หกเส้นครับข้างละสามเส้น
ไม่ใช่สามเส้นหกเส้น
เท้าขวาอยู่ด้านหลังค่ะ
เท้าขวาอยู่ด้านหลัง
อืม
แล้วก็
มือ
มือออกไปทางนี้แบบนี้ ใช่ไหมครับ
อ่าอ่าสอนได้เลยลูก
เอาดึงเชือกให้ตรงๆค่ะ
แล้วก็ อ๋อโอไปไหนน้อง
อ่า อ่าหลบครับ ใช้วิธีเดินสลับแล้วก็เอียงตัว
แล้วก็ ครั้งนี้
นะครับสลับครับเข้าข้างด้านในครับครับ
ด้านใน อ๋อจะเป็นสลับกันเป็น
จะสลับครับเริ่มเป็นเสือแล้วครับบนเสาเริ่มเป็นเสือ
ออกด้านนอก อ่าได้แล้ว กำลังจะมีความสามัคคีกันอยู่แล้ว
อ่า
แล้ว มันไม่ตลกผมตั้งใจทำจริงๆผมตั้งใจจริงๆโอเค แล้วก็
โอเคแล้วครับอ่ะปรบมือให้หน่อยครับโอ้โห
ขอบคุณครับ
เด็กๆยังเตรียมการแสดงอีกหนึ่งชุดสำหรับคณะคุณแดเนียลนะครับเป็นการแสดงลำกะเหลี่ยงกระทบไม้
ร้องเพลงอะไรครับเกมเมื่อ
เพลงนี้เป็นการเล่าถึงความสนุกสนานของเด็กๆที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนและเครื่องดนตรีก็เป็นเครื่องดนตรีกะเหรี่ยง ประยุกต์กับเครื่องดนตรีในภาคอื่นๆ
เก่งมากเลย เรียนเล่นกระทบไม้กันร่ำกระทบไม้มากี่ปีแล้วครับ ไม่ถึงปีอีกแล้วเขาบอกว่าไม่ถึงปีแล้ว แล้ว วันเดียววันเดียว เรียนยากไหม ถ้าแดเนียลเป็นเด็กโตที่ไม่เด็กเล็กแล้วก็ผมอยากเรียนก็ คิดว่าผมเรียนได้ไหม ถ้าตั้งใจเรียนก็เรียนได้ก็แดเนียลอยากลองนะครับ
อ่า อ่าแล้ว
Hey!
อ่า
Whoa!
สอง
Whoa!
สาม
Whoa!
สี่
Whoa!
ห้า
Whoa!
หก อ่า
แบบนี้ <laughs> ผมเล่นแป๊บเดียวแล้วก็เหนื่อยมาก
ครับ
คุณฟ้าขอบคุณมากครับสอนเก่งมากๆเลย โอเคนะครับ ตอนนี้แดเนียลอยู่ที่ครัวนะครับ เมนูพิเศษที่เราจะทำให้เด็กๆวันนี้คือเมนูอะไรครับคุณครู
ไข่น้ำค่ะ วันนี้ให้เดเนียลตอกไข่ค่ะ ตอกไข่แล้วก็ไปเจียวไข่ค่ะ ก่อนที่เราจะทำค่ะ
ได้เลย ตอกไข่ได้ครับ
ค่ะ
โอ้ขอโทษนะ ครับ
เบาๆค่ะ เบาๆค่ะ
โอเคจะพยายาม แล้วผมเห็นว่ามีมีไข่เยอะมากไข่มาจากที่ไหนครับ
อ๋อ ที่โรงเรียนเราจะมีเล้าไก่ค่ะ ด้านหลังค่ะ
เด็กๆก็ช่วยเลี้ยงไข่เลี้ยงไก่
ค่ะ เลี้ยงไก่ค่ะ
ก็มันเป็นโรงเรียนที่ไม่ธรรมดาเนอะก็เด็กจะมีโอกาสที่เรียนรู้แบบทักษะชีวิต
ค่ะ ก็ใส่น้ำปลาหน่อยนึงเนาะ
เดี๋ยวนะ แล้วใส่อะไรครับ
ก็มีน้ำปลาให้มันเค็มๆหน่อย
แล้วก็ต้องใส่นี้ด้วยไหม
ค่ะใส่ไปนิดนึงค่ะ ซอสค่ะ
ปุ๊บ
พอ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 แล้วค่ะพอแล้วค่ะ
พอพอพอยัง แล้วก็มันกลายเป็นสีแบบ
แล้วก็เตรียม
สีเหลือง
ไปเจียวได้เลยค่ะ
พอไหมครับ
เอาเลย
ว้าว
อ่ะ
สอง
โอเค โอเคค่ะ
แล้วก็
อ่ะ
แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ผสมกันไปเรื่อยหนึ่งสองสาม
อ่ะอ่ะ ค่ะลองทราบโอเค
โอ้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 เด็กผมชอบมากวันนี้นะครับโอ้
สวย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 
ปรับเสร็จปุ๊บ
ต่อไปเราก็เอาไปหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็ลงในหม้อน้ำซุปที่เราเตรียมไว้ค่ะ
น่ารักมากนางงามนางงามราชบุรีแน่นอน อันนี้ฝีมือของแดเนียลนะครับตัวนั้นอ่าชอบกินต้มจืดหมูสับไข่เจียวหมูสับไหมครับ ไม่ต้องตอบก็ได้เอาเอา หิวไหมครับ หิวโอเคทำให้หิวจะไม่ให้อ่า โอเค แล้วไม่ต้องกลัวนะครับจะเป็นอาหารเป็นฝีมือของแดเนียลเองโอ้คุณคงประทับใจมากเลย โว้ กินให้อร่อยกินให้หมด แล้วคิดยังไง พอพอกินได้แต่มันไม่อร่อย โอเคเอาเริ่มต้นขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่านให้ดีอ่านให้หมด น่ารักมากขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณครับถ้าเปิดข้างในดูแล้วก็มีหมูจะออกมา แล้ววันนี้นะครับที่แดเนียลกับทีมงานเอาของมาบริจาคให้กับน้องๆที่นี่นะครับ มันทำให้ผมรู้สึก ดีใจมากจริงๆนะครับว่าผมได้โอกาสเป็นสื่อกลางในการสนับสนุนการเรียนรู้ให้กับเด็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ให้หรือคนที่รับ วันนี้เราเห็นแต่มีแต่รอยยิ้ม ที่จะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไปนะครับแล้วแดเนียลอยากจะขอบคุณทุกๆคนที่ร่วมบริจาคของนะครับและพิเศษขอขอบคุณหลอดไฟ แอล อี ดี Forest Lighting by แสงอุดมคมไฟด้วยนะครับอันนี้จะเป็น
ครับ
ของที่จะฝากเอาไว้นะครับแล้วขอบคุณด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ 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 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ
โอ้สุดยอดเลย อย่าลืมนะครับติดตามกับฝรั่งคนนี้แดเนียลในรายการหลงรักยิ้มทุกวันอาทิตย์สามทุ่มยี่สิบนาทีทั้งช่อง ห้า เอช ดี วัน นะครับง่ายมากแค่เอารีโมทแล้วก็กดปุ่ม หมายเลขหนึ่งปั๊บแล้วก็พบเจอกับฝรั่งหล่อๆที่มีความสุขแล้วก็หลงรักกับประเทศไทยแล้วก็หลงรักรอยยิ้มของคนไทยสำหรับวันนี้นะครับ Good night ทุกคนสวัสดีครับ แล้วขอโทษมีเปลือกเปลือกไข่นี่เข้าไปข้างในมันเกี่ยวกับท่าที่ผมนั่งมันไม่มันไม่ฉลาด
อ่ะ
อ่าเด็กคงว่าแล้วเอ้าใครเป็นคนที่ตอกไข่มันมีเปลือกไข่ลงไปเยอะเลย ขอโทษด้วยนะ แมวอยากมาจับปลาใช่ไหม
แมวแมวเป็นสัตว์เลี้ยงครับแมวอยากจะกินปลาครับ
น้องแมวนะอันนี้ของแดเนียลอันนี้ของแดเนียลนะ